ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกันกับช่อง พังน้องนาตยาแม่วาสนากันนะคะ
สวย
ตอนนี้ก็บรรยากาศเย็นๆนะคะ เพิ่งจะมาถ่ายคลิปได้นะคะ ฝนตกทั้งวันเลยนะคะ ค่ะ พี่นาตยาสวัสดีค่ะก่อน จ้าสวยๆ
สวยเหรอ
<laughs>
สวยเหรอ
ตรงนี้ก็พี่นาตยานะคะ
สวัสดีจ้า จ้า จ้าด้วย สวัสดีครับ
นู่นนะคะแม่วาสนา
การตอนเย็นนะครับ
ตอนเย็นๆก็มาเก็บขยะให้นะคะ เพิ่งจะออกมาจากบ้านได้นะคะ ฝนตกแรงมากเลยค่ะ ตกทั้งวันเลยค่ะ แต่เราจะพาไปดูคุณแม่วาสนานะคะ นี่ฝนก็จะตกลงมาอีกแล้วนะคะ พายุเข้าบ่อยมากเลยค่ะช่วงนี้ แล้วก็ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปนะคะ ตรงที่แม่วาสนาอยู่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นแฉะๆ เนื่องจากฝนตกทั้งวันทั้งคืนเลยค่ะ แม่วาสนาของเราก็กิน นี่ก็เป็นหญ้าที่คุณพ่อไปเกี่ยวมาให้เมื่อเช้านะคะ ก็จะหมดอีกแล้วนะคะ พอตอนเย็น ตอนจะนอนก็เอาสับปะรดให้เขา เอาหญ้าให้เขานะคะ นี่นะคะ เนื่องจากฝนมันตกเราก็ต้องทำให้เขาอยู่แบบสะอาดๆนะคะแม่วาสนาของเราก็อายุประมาณ 40 ปีกว่าๆแล้วนะคะ กินเก่งมากเลยค่ะ นี่ก็คุณพ่อนะคะ
ตกเบิดมือด้วยครับ ที่ไหนตกบ้างครับวันนี้ครับโอ้พัทยาตกทั้งวันเลยครับ แกะอีกคือเอาเหรอครับ แกะเหมือนเดิม กำลังจะแห้งก็แฉะกำลังจะแห้งก็แฉะครับ ในวาสนาไม่มีร่มเหมือนที่นาตยา จะต้องสลับกันอยู่สักวันแล้วครับ แฉะมากเลย
ตรงนี้ก็เป็นต้นไม้นะคะ เป็นต้นไม้ไม่มีร่มไม่มีหลังคาเหมือนคุณพี่นาตยานะคะ พี่นาตยาของเขามีร่มนะคะ มีที่อยู่ เดี๋ยวนี้ก็ แม่วาสนากินหญ้าเสร็จเดี๋ยวคุณพ่อก็ จะเอาไปผูกไว้ที่นอนนะคะ เพราะว่า ค่ำแล้วนะคะ
แฉะมากเลยครับผม
นี่นะคะเราก็ต้องคอยทำความสะอาดให้เขาบ่อยๆ เพื่อไม่มีเชื้อโรคนะคะ ฝนลงเม็ดอีกแล้ว
กินกันครับไม่ยกพาไปที่นอนแล้วครับ
ฟ้าก็จะครึ้มๆมืดๆเลยนะคะ พายุเข้าค่ะ
ยุ่งกระไร ตรงนี้เป็นป่าครับยุงก็จะเยอะๆ
เดี๋ยวนี้ต้องเปลี่ยน ที่นอนตอนกลางคืน พี่นาตยากับคุณแม่วาสนานะคะ เพราะว่าตรงที่พี่นาตยาอยู่ ถ้าฝนตกทีไรพี่นาตยาเล่นโคลนหมดเลยนะคะ ต้องเอาแม่วาสนาไปอยู่แทนที่ของพี่นาตยานอนนะคะ เพราะว่าคุณแม่วาสนาของเราไม่ค่อยเล่นเท่าพี่นาตยานะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะพา พี่แม่วาสนาไป ที่นอนกันก่อนนะคะ เราต้องเดินออกมาก่อนนะคะ เพราะว่ามันแฉะมาก นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะให้พี่นาตยานอน แล้วก็ตรงนู้นที่ว่าที่นอนเก่าของพี่นาตยานะคะ ก็จะต้องเอาแม่วาสนาไปนอนตรงนู้นนะคะ พี่นาตยาเราเห็นน้ำฝนไม่ได้เลยค่ะ เล่นจนเป็นโคลนหมดเลยค่ะ แซ่บบอ ฮะ
มาเร็วมาเร็ว มา มา มาเร็ว มามา
เดินมากับย่า <laughs> ย่างมากับหญ้ากองใหญ่ๆ หวังกินมากเลยนะคะ คุณแม่วาสนาของเรา
มา
โอ้โห พี่นาตยา ดีใจนะคะ ถ้าเขามาอยู่ด้วยกันนะคะ ถ้าเอามาผูกไว้ด้วยกัน พี่นาตยาก็จะดีใจนะคะ อาจจะมืดๆหน่อยนะคะ เราไปดูข้างหน้ากันดีกว่า
อย่าลืมนะครับ
<laughs>
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามด้วยนะครับ จะมืดๆหน่อยครับ ช่วงนี้ก็จะเข้าปลายฝนต้นหนาวแล้วนะครับ พายุก็มาทุกวันเลยครับ นี่นะ นมใหญ่มากนะครับ <laughs> นมแม่วาสนา อย่าลืมนะครับ ทุกคนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับ วันนี้คลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ